วันนี้มีวิธีการเช็คสภาพอากาศ ก่อนที่เราจะวางแผนกันไปเที่ยวที่จีนมาฝากทุกคนนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าช่วงนั้นสภาพอากาศเป็นอย่างไร เสื้อผ้าเราต้องเตรียมไปแบบไหนให้เหมาะกับอากาศที่นั่นช่วงนั้นๆเนาะไปทำพร้อมกันค่ะทุกคน นี่ค่ะ เริ่มจากเรา search คำว่า AccuWeather นะคะ AccuWeather.com สีส้มตัวนี้เลยค่ะ กดเข้าไปค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ แต่โฆษณาเขาก็จะเยอะหน่อยนะ ไม่เป็นไรเนาะ เรามาที่ขีด3ขีดตัวขวามือกดเข้าไปค่ะ ไปคำว่าตั้งค่า นี่ก็จะออกมาหลาย ๆ อย่างให้เรานะ สมมติเราจะไปเอเชีย เรากดคำว่าเอเชียเข้าไปเลยนี่เอเชียค่ะ นี่มี plan จะไปเฉิงตู เราพิมพ์คำว่าเฉิงตูเข้าไปนะคะ enter นี่ค่ะ สภาพอากาศวันนี้ของเฉิงตูอยู่ที่ 35 ตอนนี้เป็นหน้าร้อนของจีนเนาะ โอเค ถ้าเรามี plan ไปเดือนพฤศจิกายน เลื่อนมาตรงนี้เลยค่ะ เลื่อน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  ไปคำว่ารายเดือน นี่ค่ะ หน้าตาแบบนี้ มาคำว่าสิงหาคมตรงนี้นะคะ ที่มันเป็นเดือนเนาะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็ไปเดือนพฤศจิกายน นี่ก็จะออกมาให้เราแบบนี้นะคะ อากาศที่เขาโชว์ก็จะเป็นวันที่1เนาะ สูงที่สุดคือ 17 องศา ต่ำสุดก็อยู่ที่ 11 ค่ะ เขาจะขึ้นมาเป็นแถบนี้อย่างนี้ค่ะ นี่เข้าไปดูได้ แบบนี้เราก็จะวางแผนการจัดกระเป๋า วางแผนการใส่เสื้อผ้าของเราได้นะคะ อาจจะช่วยเราได้นะทุกคนดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะ อาจจะงงนิดๆ แต่ลองเล่นดูบ่อยๆนะ เดี๋ยวก็จะชินก็จะง่ายสำหรับเราเอง จริงๆ ประเทศอื่นก็ตั้งค่าได้นะคะ ลองเล่นดูบ่อยๆ ค่ะ โอเค